ไลฟ์สดดูบรรยากาศหลังบ้านนะครับผม บรรยากาศหลังบ้าน M Family นะครับ มีแท่งน้ำใหญ่นะครับ เพื่อนๆ บรรยากาศหลังบ้าน
แม่ค่ะหน้าบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวดูนะ ดูว่าม่อนจะเดินไปไหนนะวันนี้ ไลฟ์สดดูบรรยากาศหลังบ้านนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้คือต้นพุทราหรือว่าต้นกระทัน เห็นไหม มีหมาก กินได้นะครับเพื่อนๆ ไลฟ์สดหลังบ้านนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพ่อบ้านทำอะไรกันนะครับ ได้ยินเสียงเคาะป๊อกๆนะครับ สงสัยวันนี้มีลาบเนื้อนะครับ ทำอะไรครับ
ก้อยเนื้อครับ
ก้อยเนื้อใส่ขี้เพี้ยด้วยนะครับ
ไม่มีขี้เพี้ยครับ
บรรยากาศหลังบ้านนะครับ โอ้โหกำลังได้ที่นะครับพ่อบ้านเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจำได้ไหมคะน้ำมนต์ FC จำได้ไหมคะ
อันนี้ใครครับ
เป็นค่ะ
ปิ่นมุกนะครับมัน มาเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างหลังเขาทำอะไรกัน
ไปเลยค่ะ
เอาเดินตามน้ำมนต์ไปเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะกล้องพื้นๆเลยนะครับไม่มีแสงไม่มีอะไรเลยนะครับนะ
แอบถ่ายพี่เฟิร์นแอบถ่ายพี่เฟิร์น แอบถ่ายพี่เฟิร์น
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับบรรยากาศหลังบ้านแบบ
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ ถ่ายพี่เฟิร์นถ่ายพี่เฟิร์นกับหลังถ่ายพี่เฟิร์น
ช่วงนี้ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม
กลับหลังถ่ายพี่เฟิร์นกลับหลังถ่ายพี่เฟิร์น
โอเค เดี๋ยวกลับให้
กลับหลังถ่ายพี่เฟิร์น
นี่เขาเรียกว่าทำอะไรนะ คือทำอะไรนะเซอร์ไพรส์ใช่ไหมมาเพื่อนๆแอบถ่าย
แอบถ่ายพี่ ไปเดินไปเดินไป
แอบถ่ายใครครับ
พี่เฟิร์นแล้วก็ไอ้ดนแล้วก็พี่
โอ้ย อุ้ยไม่ถ่าย โอ้โห
สวัสดีครับ
อืม
ทำอะไรกันครับ
จีหนัง
เอากล้วย
ไหนหนังไม่เห็นมีสักชิ้นเลย
นั่นน่ะ
ทำดอกทำมัน
นี่หนัง
โอ้บรรยากาศหลังบ้านนะครับ
ดอก
ก่อนลอยกระทง
ยังมาหอดเลย
มันก็จะเป็นอากาศแบบว่าเย็นๆนะครับ พื้นๆบ้าน
อะไรวะ
ๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มันมีอีกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นไหม
เป็นซอสค่ะ
ย่างหอย
ทำอะไรนะ
ย่างหอย
ย่างหอย
นี่หอย
ทำอะไรนะ
เอามาได้ไงไปดูอ้อยย่างก่อน เอามาดูดิอ้อยย่างใกล้จะสุกแล้ว
ใกล้จะสุกยังไม่ใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
กำลังเล่นอยู่กับหอยครับ ไปงมหอยมาครับ จะจีหอยแล้วครับ
เนี่ย
จะจีหอยแล้วครับจีหอย กำลังก่อไฟจีหอย
ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่
ชอบหอยมากๆเลยครับ
อันนี้บรรยากาศหลังบ้าน
หอยแบบไหน
หลังบ้าน PM Family
แล้วเกิดแม่ได้ร้อยมาก
กับแม่ไรบ้าง
ยูกิสวัสดีครับ สวัสดีครับผม พี่ครับตอนนี้พี่อยู่ตรงไหนตอนนี้อยู่ รู้จัก นครปฐมรู้จักวัดพระประโทนไหมครับอยู่ใกล้ๆกัน ช่วงนี้เขามีงานวัดด้วยนะครับ งานวัดพระประโทน อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ แล้วก็มีงานองค์พระ เฮ้ยวันนี้ไม่มีงานวัดพระประโทนนี่หว่า งานองค์พระลืมไปโทษทีครับน้องๆ คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสไลฟ์สดแบบนี้นะครับ
เอามันดูดิอ้อยย่างใกล้จะสุกเลย
เดี๋ยววันนี้เราจะมา สัมภาษณ์ ว่า ยังไงนะครับวันนี้ สวัสดีครับ ทำอะไรครับ
ย่างอ้อยครับ
ย่างอ้อยเหรอ กินได้เปล่า
กินได้
น้ำมนต์น้องยูกิมาแล้วน้องยูกิ
มาแล้วเหรอคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมีไลฟ์สดอีกประมาณทุ่มนะครับทุ่มถึง สองทุ่มครึ่งนะครับ
มาดูมันอย่าลืมส่ง
พี่ครับวันนี้พี่ทำอะไรกินครับ ผัดกะเพราเครื่องในครับ
ผัดกะเพราเครื่องในค่ะ
โอเคครับผมผัดกะเพราเครื่องในนะครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำมนต์ค่ะ
ฝากตัวหน่อย
ฝากตัวด้วยนะคะ
ไปดูหนูมันตั้งเหนียวมันหัก
เราจะมาไลฟ์
เดี๋ยวมันยังไม่มืดนะครับเดี๋ยว ปิดแฟลชก่อนเดี๋ยวแบตมันหมดเดี๋ยวเราไม่ได้ไลฟ์
เดี๋ยวเราจะไลฟ์อีกหนึ่งทุ่ม
เนี่ยบรรยากาศเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนนี้นะครับฝิงไฟอยู่
หิง
อากาศหนาว
มีคนอยากถ่ายด้วย ทำไมดูนี่สิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำไมคะไม่ ไฟ
เดี๋ยวตอนนี้เรามีบรรยากาศไฟอยู่นะครับน้ำมนต์มาร้องเพลงผิงไฟ เดี๋ยวให้น้ำมนต์ร้องเพลงผิงไฟให้นะครับเพื่อนๆ
เอามันนี่กันไอ้กันจะสุกแล้วมาหนึ่งสองสาม ภาพเธอยืนโบกมืออยู่
ขอเสียง
ฝั่งถนน
ขอเสียงขึ้นอีก
ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำวันที่อำลา
น้ำมนต์ มี
เอาไม่
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ ร้องเพลงหน่อยครับ
อยากพ่อของบ้านไหม
มีน้องส่งของขวัญให้อีกแล้วนะ20 บาท
จริงเหรอขอบคุณค่ะ
20 บาท
ขอบคุณนะคะไปดูดิ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
นะ
เห็นไหมมาแล้ว
อีกแล้วอ่ะ
ทำยังไง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากเลย นะคะที่ส่งของขวัญมาให้
นั่นแหละครับ
เดี๋ยว1 ทุ่มนี้ จะไลฟ์สดอีกนะคะ
พี่ครับผมขอให้พี่มีความสุขมากๆนะคะขอบคุณมากเลยนะครับผม คือตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้ของไฟของไอ้
เห็นหน้าไอ้ดนด้วย
นี่เราก็แก่หอยอยู่ครับนี่นะครับ
นั่นนะครับ หลังบ้านนะครับผม
หลังบ้านครับเงียบ
เอาไว้อย่าเพิ่งกินเดี๋ยว
เงียบดีครับ
อันนี้คือน้องเฟิร์นนะครับ
มันไหม้ปาก
สาวสวย สาวสวยประจำโรงเกลือ
มากครับร้อยไปหมดแล้วครับ
เอาไว้อยากกินไหม กินไหม
สวัสดีครับอ้าววิ่งไปไหนแค่นี้ก็กลัว นี่เห็นไหม
ไหนคนพิมพ์มา
อันนี้มีเขาส่งตังค์ให้
คนกี่คนอ่ะ
นี่
เป็นสิมีผู้ใดพิมพ์มาเลยอ่ะ
ก็นี่ไงเยอะแยะเลยนี่ไง
ไหน
อันนี้เพิ่งนี่ไง
เอ้ยไม่เอา เอ้ยไม่เอา
อันนี้เขาเรียกว่าคนกลัวกล้อง ขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญ20 บาท
โดนไม่เธอซี่ปะ
ลองกองผมจะไม่ถูกหรอกครับ
นี่ไง โอ้โห
กำลังขี่ลองกองแล้วมึงไปล้างมือกันมือดำ
ขอบคุณมากเลยนะครับกฤษดาครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นชื่อของน้องหรือว่าเป็นชื่อของพ่อนะครับ ขอบคุณน้องกฤษดาหน่อยส่งของขวัญให้
อืมไม่เอาอย่า
นี่ของนาดิวสุกแล้ว
โอ้ย
ก็มันเนี่ยมันยาวไง
จะหงุดหงิดแล้วนะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมี
ไอ้โป ไอ้ดุ
เดี๋ยววันนี้จะมีไลฟ์ประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับถึง สองทุ่มครึ่ง ตอนนี้ไลฟ์แบบถือไอเนี่ยไม้มา ไม้มันไม่มีไม้กันสั่นมันก็เลยดุกดิกดุกดิก35
ตังขึ้นแล้ว
35คืออะไรนั่นมึง
ก็แตงโม
พี่ดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเรา
แม่อย่าวางลงเอาวางลงทำนี่อ่ะ ไอ้กระเป๋าโปงได้นะ
ทำอะไรครับ
กินขนม
กินขนมอะไรครับ
หมากฝรั่ง
น้ำมนต์ตอนนี้พ่อใช้กล้องหลังอยู่ไม่ต้องเดินมาก็ได้คุยเลย
มีหมากฝรั่ง
แล้วก็มีอะไรบ้าง
เอาไปดูเอาไปดู
อันนี้ก็
หมากฝรั่งรสแตงโม
อันนี้ก็เป็น นักแสดงหนึ่งคนด้วยนะครับในช่องของ M Family พี่
กินหมดเลยไหม
พี่ดีกว่าคือยังไงอะครับผม
กินด้วย
ขอบคุณมากๆนะครับ
โอเคโอเคโอเค โอ๊ย มันมาก มันออกไปหมดเลยอ่ะ
โอ้
กินไหม ไม่เป็นไร
ที่นี่คือนครปฐมนะครับ แถววัดพระประโทน จริงๆมันไม่มีที่ไอ้นี่หรอกแต่ว่าข้างหลังมันจะเป็นที่ที่ว่าของเขาไม่มีใครอยู่อ่ะมันก็เลยแบบว่า เกาะไฟได้นะครับเพื่อนๆ ทำดี
เดี๋ยวเล่น
ๆทำไมกล้องหลังมันไม่ชัดอ่ะแต่ว่ากล้องหน้ามันชัดกว่านี่เห็นไหม เห็นไหม
หมดแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
ปินโนเนะ
สวัสดีครับ
เออมันคือ
มีแต่คนกลัว
เออ
คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับเพื่อนๆ
หุ่นนะ
เดี๋ยวถ้ามีตังค์น่าจะซื้อไม้กันสั่นมา
โอ๊ย แต่รำคาญ
แบบว่า ไม้กันสั่น
เอาไปทีม
ระวัง
พี่ครับผมไปแล้วนะบ๊ายบายโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมรับ
มันจะหลุด เดี๋ยวค่อยมาดูอีก1 ทุ่มนะ
เดี๋ยวหนึ่งเท่าไหร่นะ
1 ทุ่ม
1 ทุ่มเจอกันใช่ไหม ตอนนี้ไลฟ์ให้ดูหลังบ้านเฉยๆใช่ไหม ดูหลังบ้านเราอะหลัง มันจะเป็นที่ว่างเปล่านะครับเห็นไหม
ของมันเป็นไง
เห็นไหม
ถุงยังถุงมัน
จะเป็นที่แบบว่างๆเลย เนี่ยเป็นที่ของเขาอะ เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยเป็นที่แบบว่า เดี๋ยวปีใหม่ผมจะ ไลฟ์สดตั้งแคมป์เลยหลังบ้าน เออผมไลฟ์สดเลยนะ ตั้งแคมป์หลังบ้านนะ
อย่ามันมาเข้ากล่องเดียว ตัวตาตัว จุดใจจี จุดใจ เฮ้ย
อ๋อน้ำมนต์เพื่อนบอก เดี๋ยว1 ทุ่มนะเดี๋ยวจะให้น้ำมนต์ร้องเพลงนะครับเล่นกีตาร์ร้องเพลง ตอนนี้ไลฟ์ให้ดูหลังบ้านก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็จะมาไลฟ์1 ทุ่มนะครับผม โอเคขอบคุณมากนะครับ เนี่ยใต้ร่มพุทรานะครับ
คุณนายจ้าขอยัง
นี่นะครับหลังบ้าน
โอ้ยยังมาทายเลยเด้อยังนางมาสุภาพอยู่ตำแก้วบักขามค่ะ
มันกำลังไลฟ์สด
ตำปลาแดกบองใส่บักขามน้อย
คนดูค่ะ แค่ว่าจะตามมา20 คน
เหรอ
เอ้ยส่งของขวัญมา2 คน
เมื่อคืนนี้เราได้9 เหรียญ
เจ็บเอวขอเล่นด้วยมาเล่นด้วยกันสองคน
ตากผ้าค่ะ
ตากผ้านะครับ
เขาต้องเดินไป เดินมาทางนี้ไม่ใช่จะเดินมาทางนี้
ไม่ทายเอากันต้น
บรรยากาศ
เดินมาทางนี้หน่อยนะโอเค ตูดเหม็นละ เออไปเดินไปตรง
<laughs> โอ้ไฟเรามาแล้วอันนี้จะเป็นไฟที่แบบว่าเวลาเดินผ่านมันจะนี่เลยนะครับ มันจะเปิดขึ้นเองเลยนะ เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเดินออกมาแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ถ้าสมมุติเราเดินพ้นจาก ไอเนี่ยมันจะดับทันทีเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไม่ได้โดนอาหุกกันนะคะ ไปค่ะก็ดูกันมันจะดับไหม มาเดินมาเดินมา
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูแม่บ้านเราวันนี้นะไม่รู้ทำอะไรกันนะ แม่บ้านอันนี้คือแม่ของน้องน้ำมนต์เลยนะครับ อยู่แบบบ้านๆเลยนะครับอันนี้ทำอะไรครับ
ต้มขี้เหล็ก
อะไรนะ
ต้มขี้เหล็ก
อันนี้เขาเรียกต้มขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก น่ากิน <laughs> ขอบคุณมากเลยครับผม อันนี้เป็นต้มขี้เหล็ก
บ้านๆ
บ้านๆ
นะ
เดี๋ยววันนี้เวลาเดิม1 ทุ่มอันนี้เท่าไหร่แล้ว อันนี้กำลัง6 โมง เดี๋ยวสักพักอ่ะ จะไปไลฟ์ข้างใน ไลฟ์สดข้างใน อยากเห็นเด็กๆน้ำมนต์ น้ำมนต์ FC อยากเห็นเร็วๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มีไลฟ์สดร้องเพลงด้วย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งกำลังเรียกนะครับกำลัง นี่นะครับเพื่อนๆวันนี้พ่อก็ได้ทำหน้ากาก นินจาเต่า
สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ
มาเลยครับ
มีไอด้วยโอ้โห เท่มากเลย
ก็ไปโดนไอ้นี่มันไอ้นี่ไงมันสะเทือน
อยากเห็นเด็กบอก น่ากินจะ กินอะไรคะ กินขี้หมา
โอ้ น้องบิวพูดไม่เพราะ
เดี๋ยวแล้วเขามาอีกออกไปเลย
ใส่ให้เพื่อนดู
แล้วเขาก็พูดเลยตาม
ไม่เอาอะไรแล้วไม่รู้
แล้วมันนี่ไง
มันสะเทือนนะเห็นไหมกล้องมันอยู่นี่
เอ้ยโอ้ยอุ้มไม่ไหวแล้วปวด
โอเคบอกเพื่อนๆบ๊ายบายเดี๋ยวทุ่มหนึ่งเจอกัน
เดี๋ยวทุ่มหนึ่งเจอกันนะคะบ๊ายบาย
พูดดีๆดิเวลาพูด
เดี๋ยวทุ่มหนึ่งเจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยว1 ทุ่มเจอกันเดี๋ยว1 ทุ่มมีร้องเพลงด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับวันนี้กินข้าวเสร็จแล้วค่อยไลฟ์สดใหม่ บ๊ายบายทุ่มหนึ่งเจอกันนะครับวันนี้ทุ่มหนึ่งนะครับ